วันนี้ผมก็มี combo มานำเสนอนะ ก็เป็นการปั้น Necro เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะปั้นกันยังไง วันนี้ก็มาเป็นปาร์ตี้กัน 3 คนนะครับ ก็มี Necro มี VS แล้วก็มีฟูดวิงนะครับ VS นี่อ่านว่าเวนจินฟลูอะไรสักอย่างนี่แหละ มันอ่านยาก ผมเรียก VS แล้วกันสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมต้องเอา VS มาเป็น offlane ก็คือมันฟาร์มง่ายนะครับคาถาฟ้าอันเดียวเสียวูบวาบทั้งเกม คอนเซปต์ของเราก็คือสลับมาให้ Necro สับอย่างเดียวครับ ตัวไหนใกล้ตายก็สลับมาเสิร์ฟถึงหน้าเลย มันจะได้แบบง่ายๆ มึงไม่ต้องเดินไปสับเองสำหรับคนที่กำลังมองหาปาร์ตี้อยู่ก็เอาไปหัดเล่นกันดูนะครับ เพื่อนจะได้แบบเล่นกับเราได้นานๆแบบไม่เบื่อหน่าย จะได้มีอะไรทำทั้งเกม นี่ก็เป็นการ solo queue นะโอ้โห mid ของเรา 8 นาทีสับไป 2 นะ ก่อนอื่นก็มาแวะชมโฆษณาก่อนนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ออสตาคลินิกนะครับ ที่สนับสนุนออสตาควายของพวกเรา มีบริการฟิลเลอร์โบท็อกซ์ร้อยไหม ทรีตเมนต์และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เข้าไปดูในเพจได้เลยนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ เวลาผ่านไปทุกคนก็เวล 6 กันหมดครับ Necro เดินมาอย่างชิวๆ เวทฟูสลับไปให้ครับ แล้วก็สับไปเรียบร้อย สำหรับบางคนอาจจะสงสัยอีกว่าทำไมต้องปั้น Necro วะ Necro ยิ่งเวลาผ่านไปน่ะยิ่งเก่งนะครับ เพราะว่าการสับหนึ่งครั้งอ่ะมันจะเพิ่ม regen เลือดแล้วก็ regen mana แล้วก็คาถาฟ้าของ Necro เนี่ยมันก็จะเอา regen เลือดน่ะมาทำ damage ยิ่ง regen เลือดเยอะน่ะ damage ก็ยิ่งเยอะตามนะครับ มันก็ทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยละลายทนไม่ไหว ตอนนี้เลนบนของเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ฟาร์มนะ PA นี่เงินแบบลังท้ายเลยอะตัว carry ในมุมมองของผมนะก็คือไม่ต้อง warp หรอกเลนบนถึงมันจะโดนเหี้ยอะไรไม่ต้อง warp เพราะว่าเรามา 3 คนเราเล่นของเราให้ดีที่สุดดีกว่า ถึงช่วยไปมันก็หนีไปฟาร์มอยู่ดีนะ carry ปล่อยมัน มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็เรื่องของมันอยู่ที่มันจะบิวของตลกหรือเปล่า นะครับ combo ของเราก็ชิวๆครับเล่นกัน 3 คนทีมเวิร์กกัน 3 คนพอคนอื่นช่างมัน <laughs> เนี่ยครับเป็นทีมที่ค่อนข้างอันตรายนะ จะมายืนตีแบบโง่ๆไม่ได้นะ เดี๋ยวหน้าแหก พอตัดไปก็เก็บ rune haste มาครับ เพื่อนก็ สลับโอมิไนท์รอครับ นี่เดินไปแล้วก็สับเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ Necro หลังจากสับเสร็จครับ ผมก็ไล่ไปฟาร์มครับ มึงไม่ต้องมาเล่นละ ulti มึงไม่มี ไปทำอย่างอื่นไป ไม่ต้องการมึงแล้ว หลังจากฟาร์มไปสักพักนะครับ ทีมตรงข้ามก็ยังขยัน gank อยู่นะ โดอาลีครับ ช็อตที่มีดาบเผาแล้วก็ไปนะเนี่ยโดนลุมทำ damage แล้วแต่ก็ไม่เป็นอะไรครับ ถึงทีมตรงข้ามมีวีนอมกูก็ไม่เจ็บ นี่สับไปแล้วครับ 30 นาทีครับ สับไปได้ 11 แต้มครับ ตอนนี้เลือดนี่ regen เยอะมากครับ เป็นร้อยขึ้นอ่ะ พอเนโครวยเกมก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากเงินตามก็กลายเป็นเงินนำเลยนะ PA นี่เงินอันดับ2เลยนะ นะครับถึงบอกว่าถึง carry มันโดนอะไร เราไม่ต้องช่วยครับ ถ้าเราเล่นได้ เดี๋ยวมันก็เล่นได้เองครับ เรารักษาฟอร์มของเราไว้ให้ดีก็พอ เรามาดูช็อตถัดไปครับ นี่เวนฟูโดนลุมอยู่นะ เนี่ยเหตุผลที่เลือกเวนฟูมาก็คือ มันมี2ชีวิตนะ พอตายปุ๊บแล้วก็ทำ damage ต่อได้เลย เราไม่ต้องหนี ลีเดินมาก็ทำ damage ต่อได้เลยครับ นี่โดนลุมอยู่นะ อาลีบอกกูไม้เจ็บ กูไม้เจ็บ ลุมมาเลยครับ กูไม้เจ็บ เนี่ยคนที่ลุมเนี่ยจะตายเองครับ ตอนนี้ นอกจากสเวนกับ PA ผมก็นึกไม่ออกเลยว่าจะมีตัวไหนปิดเนโคตัวนี้ลงได้นะ เนี่ยสับมา 12 ชาร์จแล้วก็เลือดเด้งอ่ะ เป็นร้อยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูช็อตกันบ้างนะครับ หลังจากเลี้ยงดูมาอย่างดีนะ ก็สั่งให้ขึ้นไปแทงป้อมเลย มึงเก่งนั่นแหละ มึงไปแทงเลย อีโวก็ combo skill มากดไปครับ กันได้ทุกอย่างครับกูไม้เจ็บ อาลีบอก เนี่ย อาลีจะเดินลงมา ผมไล่ขึ้นไป มึงจะเดินลงมาทำเหี้ยอะไร มึงขึ้นไปดิ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลัวกูช่วยอยู่ ขึ้นไปแล้วครับ แต่ก็ขยันเดินลงมาเหลือเกิน <laughs> ทีมตรงข้ามก็ตัดพอแล้วครับ อินโวก ไม่อยากสู้แล้ว สลับมาเสิร์ฟถึงหน้าที่ ที่หน้า อู้ลิ้นพันกันหมดแล้ว ทีมตรงข้ามบอกกูจะปิดยังไงวะเนี่ย เกิดชิบหาย บอกกะลีไม่ต้องเดินลงมากูช่วยอยู่กูรอช่วยอยู่ มึงแทงไปเลย ปกติเล่นตัวอื่นแล้วมันตายง่ายอะพอมาเล่นตัวนี้แล้วแบบแทงได้แบบงงๆอ่ะ นะครับปล่อยใส่ทุกอย่าง อินโวกบนอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้ครับบนอย่างเดียว ครับต้นเกมเราก็ต้องรักษาฟอร์มเราไว้นะเราจะไม่ warp มั่วซั่ว ไม่ warp ไปช่วย carry แน่นอนครับ combo นี้ คือเราพึ่งกันเอง3คนอ่ะเราเก่ง ก็จบ ไม่จำเป็นต้องมี PA ก็ได้เกมเนี้ย จริงๆอันนี้ก็มีให้มันครบช่อง <laughs> ก็ดูถูกกันเกินไป จริงๆส่วนมากเรามาเป็นปาร์ตี้อะเราไม่รู้หรอกว่า ปาร์ตี้ ของเราอ่ะ ไอ้ปาร์ตี้ที่ไม่ใช่ปาร์ตี้ของเราอ่ะที่เป็น PA อ่ะที่มันเป็น carry อ่ะบางทีมันก็บิ้วของแบบตลกอ่ะ เราก็ควรจะมี combo ของเราเอาไว้เล่นง่ายๆเอาไว้เกิดง่ายๆพอเกิดแล้วก็เกิดเลยอะไรเงี้ยอย่าง combo นี้ สำหรับใครที่จะเอาไปไต่ rank กัน3คนนะก็เอาไปลองดู Necro ก็บิ้วตามผมได้เลย ผมลองมาเยอะแล้ว ดาบเผาไปฮาร์ดคาถาฟ้านี่คือเก่งแล้ว ตัว save ก็เป็นตัว VS อ่ะ VS นี่คือตัว control เกม สลับ stun ครบ ตัวไหนจะตายก็สลับ ถ้า carry จะตายก็ปล่อยมันครับมันไม่ใช่ปาร์ตี้เราครับเราช่วยแค่ Necro นะ